เยอะจริงครับ
ครับ
นี่กินดื่มมันกี่เดือนเนี่ยพี่
หนึ่งอาทิตย์เองครับ
หนึ่งอาทิตย์เหรอพี่
ใช่
โหเยอะมากเลยนะ หนึ่งอาทิตย์แล้วครับเนี่ยแก้ว
ใช่
ก็ไม่อยากเปิดเผยตัวตนเท่าไหร่ตอนแรกก็กินเอาสังคม กินไปกินมาสังคมก็ไม่เอา
แค่กินแค่วันละสองขวดสามขวดเองแต่ว่ามันก็ ใช่ก็บอกแม่วันบอกแม่เฉยๆว่าวันละสองสามขวดเฉยๆ แต่อย่าให้แม่ออกมานะแม่ตกใจเลย
โอ้โหพี่ ทั้งหมดกี่ลังครับนี่
ไม่รู้ยี่สิบล้าน
ยี่สิบลังเหรอครับ
Yes ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดล้านยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดล้าน
ยี่สิบเอ็ดลัง
อืม
กินกี่วันครับ
หนึ่งอาทิตย์เอง
หนึ่งอาทิตย์
เออ
โอ้ my god
ของแท้เขาทำกันอย่างนี้เนาะ
ของแท้ใช่ไหมพี่
ใช่ของแท้เขาทำกันอย่างนี้
ของแท้อีหลี
อืม